สบายดีทุกทกคนมาพบกันอีกแล้วในมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาไขปัญหาโลกแตกหรือคำถามที่เฮามักเจอพบเห็นเป็นประจำในชีวิตของเฮงาก็คือเก่งภาษาอังกฤษได้ยังเป็นยังต้องเก่งเนาะสำหรับมันจะมีเหตุผลห้องหับมาห้าเหตุผลดังต่อไปนี้เหตุผลที่หนึงก็คือการเปิดโลกกว้งสำหรับการเปิดโลกกว้งเป็นการเปิดใจยอมฮับ สิ่งไม่ไม่ความหลากหลายต่งางๆ้บวว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมเสือาสาดเทคโนโล,โลยีหรือสิ่งบทเรียนไม่ไมฉะนั้นถ้าเราเหียนภาษาอังกฤษเราจะสามารถเปิดโลกกว่างองอาออกไปอีกเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นอย่างถือว่าเป็นภาษาหนึ่งที่มีคนใสล่วงลายไปทั่วโลกบวว่าจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์บ่ แคนาดาซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วฉะนั้นถ้าการค้นหาหรือการค้นหาข้อมูลต่างๆมันจะกว้างขวางกว่าภาษาอื่นๆสำหรับเหตุผลตัวที่สองก็คือเพิ่มโอกาสในการเรียนหู้เฮามาเบิ่งข้อนี้เนาะมันจริงแท้หรือบอแนโน,นอนเพราะว่าถ้าเฮาได้หู้ภาษาอังกฤษก็คือเฮาจะเพิ่มโอกาสในการเรียนหูเพราะหูอยู่แล้วภาษาลาว เพราะเนาะการค้นหาอยู่ Google ต่างๆ,างๆมันจะบ่มีฉะนั้นภาษาอังกฤษจ,จะเป็นภาษาเดียวที่เขาเปิดกว้างที่สุดความหู้จะบอยู่ในปุ้มตำราเพียงอย่างเดียวในปัจจุบันนี้มันมีอยู่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือทางออนไลน์นั่นแหละฉะนั้นถ้าห,าหู้ปรับตัวนี้มาเป็นจุดแข็งของเฮาก็คือการค้นหาข้อหู้หรือการเฮียนหู้ต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ เนื่องจากเขามีพื้นฐานหรือาเ,เก่งฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่เขาจะได้เปรียบที่สุดสําหรับคอรนี้สําหรับเหตุผลตัวที่3นี่คือการได้รับสิทธิพิเศษต่างๆคอนี้มันแสดงออกอยู่บ่อนไหนเนื่งเนาะถ้าเขาได้หู้เป็นภาษาเนาะความน่าเชื่อถือของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีกอย่างที่สงก็คือเกี่ยวกับเงินเดือนหรือตําแน่งเขาถ้าเขาได้หู้หรือมีการนําใช้ภาษาอังกฤษ,าษ,าษา ตัวอย่างเนาะปัจจุบันนี้มันจะเป็น,นทางไซคคอมต่งตงมางๆเรือจาเป็นต้องในหู้ภาษาอังกฤษหรือการซื่อซานกับบุคคลต่างประเทศเขาก็สามารถเทศได้ตอบอ e ีเมลต่างๆหรือประสานหาเวียรเป็นภาษาอังกฤษฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบได้รับสิทธิพิเศษต่างๆทางสังคมสําหรับเหตุผลตัวที่สนี่ก็คือการใช้ชีวิตและการเฮดเวียกค่อนข้างสะดวกสบายแบบใดเนาะ เขาหู้อย <aid> ู <Solomon> ่แล้วว่าภาษาอังกฤษเขาใสลายไปทั่วโลกเนาะถือว่าการที่เขาใสชีวิตหรือไปใสมาใส่บวาเตคอมบวาเตอย่างการนําไสคู่มือต่างๆเขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษถ้าเฮาเก่งแสดงว่าเขาได้เปรียบบอนี้แน่นอนหลักๆเขาก็คือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อเขานำเอาจุดเด่นของบอลนั้นเนี่ยเขามาเพิ่ม เธอปรับใส่เข้าในชีวิตให้มันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเราแน่นอนมันเพิ่มความสะดวกสบายด้านการเห่นเวียกในการใช้ชีวิตของเราแน่นอนสำหรับเหตุผลสุดท้ายก็คือการสร้างมิตรภาพได้ทั่วโลกตรวนี้เนาะถ้าเราเก่งสร้างคิดแน่นอนแล้วเราจะสื่อสารต่างๆสามารถสื่อสารไปได้ทั่วโลกบ่ว่าจะอยู่ไกลหรือไกลเพราะว่าปัจจุบันนี้เือว่า ทางโซเชียลมีเดียก็คือทางโลกออนไลน์มีการเปิดกว้างบ่ว่าการจะใช้ Facebook ต่างๆเนาะเพื่อ,อสื่อสารกับคนที่ว่าเฮาบ่หู้หรือว่าประสานฮดเธุรกิจกับคนต่างประเทศเอาก็จําเป็นจะต้องในใ้ภาษาอังกฤษฉะนั้นมันมีความสําคัญอยู่จนนี้ฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีของเฮาที่เฮาได้หู้แล้วก็เป็นโอกาสที่สําคัญสําหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮิตคลิปต่อไปอยากให้สอนบเทเรียนแบบใดหรืออยากจะหูบ้บทเรียนเป็นแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้รุ่มวิดีโอนี้ได้สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี